จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราจุติ Channel คลิปนี้พวกเราจะนำเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นกระแสในรายการ The Shock เมื่อประมาณสักสิบปีก่อน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้คนพูดถึงกันมากมายในเวลานั้น หลายคนพยายามจะแกะรอยตามหาเส้นทางที่พวกเราผ่านเข้าไปพบเจอ โดยได้สันนิษฐานกันอยู่หลายเส้นทางด้วยกัน ซึ่งจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าเส้นทางผีผ่านที่ผู้ไปประสบเหตุการณ์หลอนในคืนนั้น แท้จริงแล้ว คือถนนเส้นไหนกันแน่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ พวกเราจะนำเรื่องราวดังกล่าว มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกันอีกครั้ง เป็นการถอดเทป จากที่เคยเล่าออกอากาศในวิทยุเมื่อครั้งกันโน้น ส่วนเด็กรุ่นหลังที่ยังไม่เคยฟังก็อยากให้ลองฟังและลองติดตามกันดู เพราะเรื่องเล่าเรื่องนี้ถือเป็นอีกตำนาน ความหลอนเลยทีเดียว คุณวินเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ และเกิดอยากนัดเจอเพื่อนที่สมัยเรียนม.ปลายด้วยกัน อีกสองคนที่ชื่อว่าคุณโอมกับคุณเอก เมื่อมาเจอกันแล้วก็ต่างชวนกันไปขับรถเล่น จากกรุงเทพเลยไปถึงนครปฐม โดยที่คุณวินเป็นคนขับรถในคืนนั้น กระทั่งพวกเขาทั้งสามได้เลยไปกินข้าวแถวนครปฐม ซึ่งเข้าใจว่าคงเป็นตรงองค์พระปฐมเจดีย์ตั้งแต่ตอนประมาณห้าทุ่ม กินข้าวเสร็จก็ประมาณตีหนึ่ง แต่ด้วยความที่ไม่ชินเส้นทางที่เป็นวงเวียนและวันเวย์ไม่มีใครรู้ทาง พอขับรถกลับจากร้าน ก็เลี้ยวเข้าแยกไหนก็จำไม่ได้ คุณวินก็ขับไปแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนไปถึงทางเล็กๆ ซึ่งเท่าที่ดูเหมือนถนนทางเข้าหมู่บ้านยังไงอย่างนั้น ด้วยความที่ไม่แน่ใจในเส้นทาง ระหว่างทางเลยตัดสินใจแวะถามทางที่ร้านขายของสะดวกซื้อ เขาก็บอกว่าให้ขับต่อไปเรื่อยๆ และพอถึงทางแยกให้เลี้ยวขวา คุณวินกับเพื่อนก็ขับรถไปตามทางที่เขาบอก กระทั่งไปถึงทางแยกหนึ่งที่เป็นถนนลูกรัง พอมีป้ายบอกทางว่าไปกรุงเทพ แต่ป้ายที่ว่ามันไม่ได้ติดบอกทางแบบปกติ หากแต่ว่าเป็นป้ายที่ตั้งอยู่ที่พื้นเหมือนทรุดลง และมีร่องรอยโดนรถเหยียบ ด้วยความที่ต่างคนต่างไม่รู้ จึงตัดสินใจไปตามป้ายเพราะกลัวว่าคืนวิ่งต่อไปข้างหน้าอาจจะไม่มีทางแยกอีกแล้ว จากนั้นคุณวินก็ขับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาสังเกตอีกที เส้นทางที่เข้าไปยิ่งลึก ถนนก็ยิ่งแคบลง แคบลง ที่สำคัญคือตลอดสองข้างทางแทบไม่มีบ้านคนเลย ไม่มีแม้แต่รถ ที่จะวิ่งตามมาหรือว่าสวนทางออกมาสักคันเดียว ด้วยความที่คุณวินกลัวว่าอาจจะมาทางผิด จึงตัดสินใจถามเพื่อนที่นั่งมาด้วยว่าจะกลับทางเดิมดีไหม โดยที่ระหว่างนั้นคุณเอก เพื่อนที่นั่งมาด้วย เขาเปิดไฟในรถและบอกว่ากลัวความมืด แต่คุณวินบอกว่าให้ปิดไฟในรถน่าจะดีกว่า เพราะเกรงว่าคนจากข้างนอกถ้ามองเข้ามาจะเห็นคนในรถว่ามากี่คนเป็นจุดเด่น ไม่น่าจะปลอดภัยด้วย ซึ่งตลอดเส้นทางที่เข้าไปแทบจะหาทางกลับรถออกมาไม่ได้เลย ทางแคบมากๆ พอรถวิ่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ช่วงหนึ่งที่คุณโอมที่นั่งอยู่เบาะหลังก็เกิดนอนราบลงกับเบาะไปซะเฉยๆ และคุณเอกที่นั่งคู่กับคุณวินก็เอนเบาะนอนลง แถมยังเอามือมาปิดหน้าด้วย ตอนนั้นคุณวิน เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเพื่อนทั้งสองคน แต่ก็คิดว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เพื่อนอาจจะง่วงเลยอยากนอนก็ได้ แล้วคุณวินก็ตั้งหน้าตั้งตาขับรถต่อไป เมื่อรถวิ่งไปตามทางเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอสักพักไฟหน้ารถก็ส่องไปเห็นลักษณะคนเหมือนกำลังเดินอยู่ข้างหน้า คุณวิน ก็เริ่มสบายใจได้บ้าง แต่พอรถยิ่งวิ่งเข้าใกล้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ โดยคนที่เดินอยู่ข้างหน้านั้น คือผู้หญิงสองคน เป็นผู้หญิงน่าจะวัยกลางคน ที่มือหนึ่ง กำลังจูงคนแก่อีกคนอยู่ โดยคนแก่คนนั้น เท่าที่ดูก็น่าจะรุ่นคุณยายแล้วแหละ ใส่เสื้อคอกระเช้าลายดอกกำลังเดินนำหน้ารถอยู่ ตอนนั้นคุณวินก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอขับรถผ่านทั้งสองคนไป เขาก็อดที่จะเหลียวมองผ่านกระจกหลังอีกทีไม่ได้ ก็ยังเห็นเป็นเงาทั้งสองคนเดินอยู่ แต่ที่มันหลอนก็เพราะว่า พอเขาขับเลยตรงนั้นไปไม่ไกล สายตามองไปข้างทางก็เจอผู้หญิงคนเดิมที่กำลังเดินจูงมือคุณยายเหมือนเดิมอีก แต่เที่ยวนี้ย้ายไปเดินอยู่อีกฝั่งถนน ซึ่งอยู่ตรงข้ามแทน ตอนนั้นคุณวินแน่ใจแล้วว่าคงจะเจอดีเข้าแล้ว เขาก็พยายามจะรวบรวมสติ ทำใจดีสู้เสือ เหยียบคันเร่ง และเริ่มขับรถเร็วขึ้น กระทั่งรถวิ่งมาเจอถนนใหญ่ที่อยู่ข้างหน้า มาตกใจเมื่อรถที่ตัวเองขับมา ดันไปโผล่มาจากวัด ทั้งที่ตลอดทาง ตัวเองก็ไม่เห็นวัดนี้มาก่อน ตอนนั้นคุณวินงงมาก เลยตัดสินใจจอดรถตรงบริเวณนั้น และสอดสายสายตาไปดูเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม และเผอิญที่ช่วงเวลานั้นมีรถมอเตอร์ไซค์วินรับจ้างขี่ผ่านมาพอดี คุณวินจึงตัดสินใจเดินเข้าไปและโบกมือถาม เพราะสงสัยว่าถนนเส้นนี้มันคือตรงไหนกันแน่ คนขี่รถมอเตอร์ไซค์วินพอเห็นคุณวินเข้ามา ก็เลยถามว่ามาจากไหนกันเนี่ย คุณวินก็ตอบกลับไปว่ามาจากทางนี้ พอคนขี่มอเตอร์ไซค์วินได้ยินแกก็มีสีหน้าตกใจ และถามว่ามาได้ยังไงทางนี้เขาปิดตายมานานแล้วนะเพราะเป็นทางผีผ่าน คุณวินฟังแล้วก็ตกใจมากแต่ด้วยความที่กลัวจะเสียหน้าก็เลยโกหกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปว่า เมื่อกี้ขับรถผ่านมา ก็ไม่เห็นจะเจออะไรนี่นา จากนั้นคุณวินก็ขอตัวลาและตัดสินใจขับรถต่อไปเนื่องจากเวลานั้นกลัวมากและอยากจะกลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด จังหวะที่เขาแวะจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเพื่อเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาคุณวินก็เลยหันไปถามเพื่อนที่นั่งมาด้วยทั้งสองคนว่าระหว่างทางที่ขับผ่านทางเปลี่ยวเมื่อสักครู่ทั้งสองคนเห็นอะไรบางอย่างเช่นเดียวกับผมใช่ไหม ปรากฏว่าคุณโอมคือคนที่เห็นก่อน คุณโอมบอกว่าเขาเจอคุณยายมาเกาะที่กระจกรถและด้วยความที่กลัวจึงไม่บอกใคร เลยนอนลงไป ส่วนคุณเอกก็เห็นเป็นคนต่อไปเขาบอกว่าก็เจอมาอยู่ที่ข้างๆกระจกเหมือนกัน สรุปว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นคุณวินและเพื่อนอีกสองคนต่างเจอผีหลอกกันทั้งหมด เล่นเอาทุกคนต่างหลอนกันไปตามๆกัน เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะพอหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป ทุกคน ก็ยังฝันเห็นยายแก่ที่เจอเดินอยู่ข้างทางคืนนั้นอีกโดยที่ทั้งสามคนต่างฝันตรงกันว่าเห็นยายแก่คนนั้นมาบอกว่าถ้าผ่านมาทางนี้อีก ให้เอาอะไรมาฝากบ้างนะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเส้นทางผีผ่าน ปกติธรรมดาแค่ทางเปี่ยวก็น่ากลัวมากอยู่แล้ว แต่นี่เป็นทางปิดตายที่เขาว่ากันว่าเป็นทางผีผ่าน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องจุติ Channel ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ